แฉประวัติมือกราดยิงศูนย์เด็กเล็กเสพยาไม่หยุดเพื่อนตำรวจเอือมใครเตือนไม่ได้ก่อนถูกจับและไล่ออกจากราชการ จากกรณีสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตผบ.หมู่ปสภ.นาวังซึ่งถูกไล่ออกจากราชการหลังถูกจับกุมคดียาเสพติด ก่อนที่จะก่อเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในเบื้องต้น 38 ราย เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 6 ตุลาคม สำหรับประวัติสิบตำรวจเอกปัญญาเข้ารับราชการเมื่อปี 2555 ตำแหน่งผบ.หมู่ปสน.ยานาวา กรุงเทพมหานคร ก่อนย้ายมาสภ.นาวังเมื่อปี 2562 จากนั้นเริ่มมีปัญหาทะเลาะกับแฟน เนื่องจากแฟนไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน และเริ่มมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จนร่างกายซูบผอมมีอารมณ์ฉุนเฉียว ซึ่งเพื่อนตำรวจต่างทราบกันดีและไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีอยู่ครั้งหนึ่งผู้บังคับบัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยธนาคารออมสิน สิบตำรวจเอกปัญญาไม่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่กลับไปนอนอยู่ในรถซึ่งจอดไว้หน้าธนาคาร เมื่อผู้จัดการธนาคารออมสินได้ขอความช่วยเหลือให้คุ้มกันการเคลื่อนย้ายนำเงินเข้าเครื่อง ATM กลับแสดงอาการไม่พอใจ ทำท่าจะชักปืนขู่ทำให้ผู้จัดการต้องโทรศัพท์แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ต่อมาสิบตำรวจเอกปัญญาได้เริ่มคบกับนางสาวหญิงไม่ทราบนามสกุลทำงานเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะ จากการตรวจสอบประวัตินางสาวหญิงเคยเป็นแฟนกับนายเดไม่ทราบนามสกุลผู้ต้องหาคดียาเสพติดซึ่งขณะนี้ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อคบกับนางสาวหญิงมักพาเพื่อนมามั่วสุมดื่มสุราและส่งเสียงดังที่ห้องพักข้าราชการตำรวจเป็นประจำ เป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่ข้าราชการตำรวจและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อเมาสุราแล้วสิบตำรวจเอกปัญญาจะชอบนำอาวุธปืนมายิงทำให้ไม่มีคนกล้าเข้าไปยุ่งและเคยนำอาวุธปืนไปยิงสุนัขของชาวบ้านจนต้องมีตำรวจไปไกล่เกลี่ยให้ไม่ดำเนินคดี กระทั่งเดือนกรกฎาคม 2564 สิบตำรวจเอกปัญญามั่วสุมดื่มสุราในห้องพักส่งเสียงดังรบกวนจึงได้มีเพื่อนตำรวจไปตักเตือน แต่สิบตำรวจเอกปัญญากลับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายและทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันผู้บังคับบัญชาจึงเรียกตัวมาทำทัณฑ์บนไว้ พันตำรวจเอกสุวัชชัยมริทอง ผู้กำกับสภ.นาวังในขณะนั้นได้เรียกมาสอบถาม ซึ่งเจ้าตัวได้ยอมรับว่าได้เสพยาเสพติดตั้งแต่ตอนเรียนมัธยม แต่ก็รับปากกับผู้บังคับบัญชาว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยว จึงยึดอาวุธปืนประจำกายของ10ตำรวจเอกปัญญาไว้เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายต่างๆ ซึ่งสภ.นาวังได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาตามโครงการตำรวจสีขาว ไม่ให้ข้าราชการตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ก็ได้รับรายงานว่า10ตำรวจเอกปัญญายังมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ ต่อมาวันที่ 20 มกราคม 2565 ชุดสืบสวนจังหวัดหนองบัวลำพูได้เข้าตรวจค้นจับกุม ปรากฏหลักฐานตามบันทึกจับกุมในชั้นจับกุม และชั้นสอบสวน 10ตำรวจเอกปัญญาให้การรับสารภาพ เมื่อถูกจับกุมแล้ว 10ตำรวจเอกปัญญาให้ถ้อยคำว่า สูบยาบ้ามาตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนมียาเสพติดเป็นร้อยๆเม็ด ไม่เห็นมีใครมาจับกุม อย่างไรก็ตาม 10ตำรวจเอกปัญญารับสารภาพว่ายาบ้าของกลางที่ถูกจับกุม เป็นของตนเอง โดยได้รับมาจากอดีตตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งถูกไล่ออกจากราชการแล้ว เมื่อ10ตำรวจเอกปัญญาถูกจับกุมและย้ายออกจากบ้านพักข้าราชการตำรวจสภ.นาวัง รู้สึกผ่อนคลาย และทำงานโดยไม่มีความหวาดระแวงต่อเพื่อนร่วมงาน